กลุ่มเปราะบางเฉพาะกลุ่มนี้วันที่29มีนาคม2567ไม่มี5ข้อนี้ได้เงิน800บาท 1600 บาท 2400 บาทดูเลยคุณได้ไหม กลุ่มเปราะบางเฉพาะกลุ่มนี้ครับกลุ่มที่ไม่มี5ข้อนี้คุณจะได้เงิน800 1,600 และ 2,400 บาททีนี้เนี่ยหลายคนสงสัยกันว่ากลุ่มเปราะบางคืออะไรบ้างนะครับกลุ่มเปราะบางง่ายๆครับก็คือเด็ก ผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงนะครับแล้วก็กลุ่มที่ต้องการได้รับความช่วยเหลืออื่นๆนะครับ อันนี้คือจัดว่าเป็นกลุ่มเปราะบางหรือผู้พิการอย่างนี้นั่นเอง ซึ่งเรามาดูกันว่าจะเป็นกลุ่มเปราะบางกลุ่มไหนที่ไม่มี5ข้อนี้จะได้เงินในส่วนของ800 1,600 และ 2,400 บาทครับ มาเริ่มกันไปทีละข้อเลยแล้วก็จะพูดถึงว่าทำยังไงให้เงินคุณเข้านะครับอันดับแรกเนี่ยคุณต้องไม่มี5ข้อนี้ก่อนถ้าไม่มี5ข้อนี้เสร็จจากนั้นคุณก็จะได้นั่นเองนะครับ มาเริ่มที่ข้อที่1ครับคุณเนี่ย เป็นกลุ่มที่ ไม่เป็นผู้ประกันตนมาตรา33ที่ยังสมทบมาไม่น้อยกว่า12เดือนภายใน3ปี นะครับคุณ มีข้อนี้หรือเปล่าคุณเป็นตรงนี้หรือเปล่ากลุ่มที่ไม่เป็นผู้ประกันตนมาตรา33นะครับคือคุณไม่ได้เป็นม33เลยแล้วก็ ไม่ได้จ่ายเงินสมทบมาเลยตลอดที่ผ่านมาหรือจ่ายก็จ่ายไม่ครบ12เดือนนะครับคุณอาจจะจ่าย9เดือนอาจจะจ่าย8เดือนหรืออาจจะจ่าย ไม่ถึงนะครับ แล้วก็ในระยะเวลา3ปีนะครับ คุณเป็นกลุ่มนี้หรือเปล่าถ้าคุณใช่คุณจะไม่ได้เงินนะครับแต่หากว่าคุณบอกว่าคุณเนี่ยเป็นกลุ่มที่มาตรา33มีการจ่ายเงินสมทบอย่างต่อเนื่องแล้วจ่ายเป็นระยะเวลานะครับ คือ12เดือนครบ1ปีแล้วแล้วยังคงยังจ่ายอย่างต่อเนื่อง มาเรื่อยๆครับหรือจ่ายมากกว่า12เดือนอาจจะเป็น12เดือน15เดือน20เดือน24เดือน36เดือนหรือหลายมากกว่านั้นนะครับหลายปีเกิน ก็จัดว่าไม่มีข้อนี้ทั้งหมดนะครับเรียกได้ว่าจะได้นะครับนี่คือข้อที่1คุณต้องไม่มีข้อนี้ คือต้องเป็นม33นั่นเอง ข้อที่2คุณเป็นกลุ่มที่ไม่เป็นผู้ประกันตนมาตรา39ที่เงินสมทบมาไม่น้อยกว่า12เดือนภายใน3ปีหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าคุณเป็นกลุ่มที่ไม่เป็นม39ตรงนี้นะครับคุณจะไม่ได้เงินเพราะว่าเงินตรงนี้ให้สำหรับผู้ประกันตน มาตรา39และก็33ก็คือจะต้อง ข้อ1กับข้อ2เนี่ย คือคุณจะต้องเป็นอันสักอันหนึ่งนะครับแต่จะต้องไม่มีทั้ง2ข้อเลยนั่นเองนะครับ โดยตรงนี้ก็ง่ายๆครับคุณจะต้องไม่ใช่กลุ่มที่ไม่เป็นผู้ประกันตนมาตรา39คุณต้องเป็นมาตรา39และไม่พอคุณต้องเป็นมาตรา39ที่จ่ายเงินสมทบมา ตลอดนะครับแล้วก็ต้องจ่ายอย่างน้อย12เดือนถ้าหากว่าคุณเนี่ยจ่ายเพียง5เดือน3เดือน2เดือนหรือเพิ่งเริ่มจ่ายตรงนี้จะไม่จัดอยู่ในกลุ่มนี้นั่นเองนะครับก็เท่ากับไม่มีข้อนี้ ถ้ากับว่าถ้าคุณไม่มีข้อนี้คุณได้แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีข้อนี้ก็จะไม่ได้เงินนั่นเองนะครับโอเคนี่คือข้อที่2ไม่เป็นผู้ประกันตนมาตรา3ที่จะสมทบมาไม่น้อยกว่า12เดือนภายใน3ปีคุณต้องไม่ใช่กลุ่มนี้ครับ ต่อไปข้อที่3บุตรของคุณอายุเกิน6ปี หรืออีกกรณีของคุณก็คือ หรือไม่มีบุตรนะครับ ถ้าหากว่าคุณเป็นกลุ่มที่ ไม่มีบุตร แล้วก็บุตรอายุเนี่ยเกิน6ปีนะครับก็จะไม่ได้นะครับ เพราะว่าเงินตรงนี้ให้สำหรับคนที่มีบุตร เท่านั้นทีนี้เนี่ยมันต้องเน้นด้วยถ้าหากคุณมีบุตรแต่บุตรของคุณอายุเกิน6ปีก็ไม่ได้ แต่หากว่าคุณบอกว่าคุณไม่มีบุตรเลยนะครับยังไม่มีลูกเป็นครอบครัวที่ยังไม่มีลูกนะครับ ตรงนี้ก็จะไม่ได้ นะมี2กรณีนะไม่มีลูกกับถ้ามีลูกอายุเกิน6ปี ก็จะไม่ได้6ปี1เดือนก็ไม่ได้6ปี1วันก็ถือว่าไม่ได้นะครับจะไม่สามารถได้เงินตรงส่วนตรงนี้นี่คือข้อที่3ดังนั้นเนี่ยคุณต้องไม่มีข้อนี้คือ ถ้ามีบุตรเนี่ยบุตรต้องอายุ เป็นเด็กแรกเกิดก็ได้หรืออายุไม่เกิน6ปีนะครับ ต้องเป็นอย่างนั้นนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีบุตรก็ไม่ได้นี่คือข้อที่3เพราะกลุ่มเปราะบางกลุ่มนี้คือกลุ่มเด็กนั่นเองครับ แต่ต้องเป็นเด็กที่ตามอายุที่บอกในคลิปนี้นี่คือข้อ3ครับต่อมาก็คือข้อที่4คุณเป็นกลุ่มที่ไม่ผ่านการลงทะเบียนรับเงินสงเคราะห์บุตรนะครับ คือเงินสงเคราะห์บุตรตรงนี้เนี่ยคือเป็นชื่อของโครงการเงินที่จะให้ในครั้งนี้นะครับหากคุณบอกว่าคุณไม่เคยลงทะเบียนไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่ามีการลงทะเบียนรับเงินสงเคราะห์บุตรตรงนี้ คุณก็จะไม่ได้นะครับตรงนี้สำคัญมากๆหากว่าคุณเนี่ย เคยผ่านการลงทะเบียนรับเงินสงเคราะห์บุตรแล้วก็จะได้นะครับ แต่หากว่าคุณเนี่ยบอกว่า คุณ เป็นไปอย่างที่ผมได้บอกเอาไว้นะครับว่าข้อนี้เนี่ย คุณมีข้อนี้คือไม่ผ่านการลงทะเบียนรับเงินสงเคราะห์บุตรก็จะไม่ได้นี่คือข้อ4ครับ ข้อที่5บัญชีให้ไว้กับทางภาครัฐเนี่ยมีการปิดใช้งานไปทำให้รับเงินไม่ได้คุณมีข้อนี้หรือเปล่าถ้ามีข้อนี้บัญชีที่ให้ไว้กับทางภาครัฐไม่ว่าบัญชีอะไรก็แล้วแต่ที่คุณไว้รับเงินนะครับ คุณให้ไว้แต่รัฐรับไปปุ๊บ คุณก็ดันไปเผลอปิดหรือไม่ว่าจะด้วยสาเหตุอะไรก็แล้วแต่มันปิดบัญชีไปเงินก็จะโอนให้กับคุณไม่ได้ครับตรงนี้บอกเลยว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆสำหรับกลุ่มตรงนี้นะครับดังนั้นเนี่ยต้องคอยเช็คบัญชีของคุณอย่างตลอดว่าบัญชียังคงเปิดใช้งานอยู่หรือเปล่าเพราะว่าเวลารัฐโอนให้คุณเนี่ยจะทำให้เงินคุณได้นั่นเองครับนั้นเนี่ย5ข้อนี้ถ้าหากคุณไม่มีหมดเลยแล้วคุณได้เป็นตามที่ผมได้เล่ามาแต่ละข้อเนี่ยคุณก็จะได้เงินตรงนี้ครับซึ่งการได้เงินครับตรงนี้ก็คือเงินสงเคราะห์บุตรเป็นเงินที่ให้สำหรับคนที่ เป็นมีม33กับม39ที่จ่ายเงินสมทบมาไม่น้อยกว่า12เดือนภายใน3ปีนะครับตรงนี้คุณสามารถลงทะเบียนได้เดี๋ยวผมจะใส่วิธีการลงทะเบียนไว้ให้คุณหลังวิดีโอนี้นะครับ โดยการจะรับเงินตรงนี้ก็คือได้รับ800บาทต่อคนนะครับแล้วได้เนี่ยไม่เกิน3คนก็คือคนละ800ก็เลยเป็น800 1,600 2,400 บาทนะครับ3ท่าน นั่นเอง ตั้งแต่เด็กเลยนะครับตั้งแต่เกิดต้น ปีแรกนะครับเดือนวันแรกที่ออกมาจาก ดูโลกใบนี้นะครับแล้วก็จนถึง6ปีเต็มถ้าเกิน6ปีจะไม่ได้ ผู้ปกครองก็สามารถยื่นรับเรื่องได้นะครับตรงนี้ผู้ปกครองต้องเป็นคนทำเพราะว่าเด็กเพิ่งแรกเกิดเขาก็ไม่รู้อะไรอยู่แล้วนะครับ ต้องเป็นคนจัดการ ทำให้มันเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็คือสำหรับคนที่ยังไม่แน่ใจว่าม33ม39คืออะไรผมทบทวนให้อีกครั้งนะสำหรับม33เนี่ยก็คือผู้ประกันตนที่ทำงานกับนายจ้างม39คือ หลังจากทำงานกับนายจ้างแล้วออกมาประกันตนเองนะครับมาทำงานของตัวเองหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ยังคงจ่ายเงินสมทบอย่างต่อเนื่องก็เป็นม39นะครับ โอเค แล้วบุตรที่คุณจะรับเงินตรงนี้ต้องเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมาย นั่นเองหรือคุณต้องเป็นผู้ปกครองที่ชอบด้วยกฎหมายมีอะไรเป็นบุตรบุญธรรมอะไรอย่างถูกต้องนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องสำคัญนะครับตรงนี้ บุตรที่ชอบด้วยกฎหมายครับให้ความสำคัญคือข้อเดียวเลย บุตรที่ชอบด้วยกฎหมายซึ่งคำว่าชอบด้วยกฎหมายเนี่ยมันก็อาจจะเป็นบุตรของ เราเองที่เราคลอดออกมาเองนะครับ ครอบครัวเราคลอดออกมาเองหรืออาจจะเป็นบุตรที่เรารับมาเลี้ยงนะครับก็คือชอบด้วยกฎหมายเหมือนกัน แต่ต้องรับมาเลี้ยงแบบถูกต้องกฎหมายนะครับ โอเคสำหรับผู้ปกครองที่ผู้ประกันตนนะครับก็ ง่ายๆเลยครับเงินเนี่ยจะโอนเข้าให้กับคุณทุกสิ้นเดือน โดยปกติแล้วจะโอนทุกสิ้นเดือนก็คือบางเดือนมี31วันก็31บางเดือนมี30วันก็30อย่างเดือนกุมภาจะมี28วัน29วันก็ตามนั้นเลยนะครับทีนี้เนี่ยถ้าไม่ติดเสาร์อาทิตย์ถ้าติดเสาร์อาทิตย์มันก็จะลดลงมาครับอย่างเดือนนี้ก็มีการติดเสาร์อาทิตย์นะครับก็คือเลยโอนเป็นวันศุกร์ที่29มีนาคม2567นั่นเองครับนี่ก็คือเงินแบบนี้ทีนี้ผมสรุปให้คุณอีกครั้งนะครับเงินจะโอนให้กับบัญชีที่คุณให้ไปกับทางภาครัฐนะครับ ให้บัญชีอะไรไว้ก็โอนบัญชีนั้นเลยนะดังนั้นเนี่ยสรุปกันอีกทีไม่มี5ข้อนี้ได้เงิน800 1,600 2,400ก็800ก็คือมีบุตร1คน 1,600 ก็คือมีบุตร2คน 2,400 คือมีบุตร3คนนะครับ ข้อที่1ครับก็คือไม่เป็นผู้ประกันตนมาตรา33คุณเป็นกลุ่มนี้หรือเปล่าถ้าไม่ใช่ และเป็นคุณมันม33ที่จ่ายเงินสมทบมา12เดือนก็รับเงิน ข้อ2คุณเป็นกลุ่มที่ไม่ใช่มาตรา39หรือเปล่านะครับ ถ้าคุณตอบว่าคุณไม่ใช่คุณเป็นม39ที่จ่ายเงินสมทบมา12เดือนขึ้นไปก็คือได้ ข้อ3 บุตรของคุณเนี่ยคุณไม่มีบุตรหรือเปล่าแล้วก็บุตรของคุณอายุเกิน6ปีหรือเปล่าถ้าใช่ก็จะไม่ได้เงินนะครับต้องเป็นกลุ่มที่บุตรอายุยังไม่เกิน6ปีอยู่ในตั้งแต่เกิดวันแรกจนถึง6ปีแล้วก็ต้องมีบุตรด้วยถ้าไม่มีบุตรก็ไม่ได้ ข้อที่4ครับไม่ผ่านการลงทะเบียนรับเงินสงเคราะห์บุตร คุณเคยลงทะเบียนเงินสงเคราะห์บุตรโครงการนี้หรือเปล่านะครับหากคุณไม่เคยลงทะเบียนก็จะไม่ได้ต้องเคยลงทะเบียนแล้วผ่านด้วยถึงจะได้ครับ ข้อที่5ครับบัญชีที่ให้ไว้กับทางภาครัฐเนี่ยที่คุณให้ไว้มีการเปิดใช้งานอยู่หรือเปล่าถ้ามีการเปิดใช้งานอยู่ก็ได้ถ้าไม่เปิดใช้งานมีการปิดใช้งานก็จะไม่ได้ดังนั้นเนี่ยคุณต้องไม่มีตามที่ผมได้บอกในคลิปนี้แล้วคุณจะได้เงินตามที่ผมบอกครับ800 1,600 2,400 บาทอย่างแน่นอนนะครับโดยการจะได้เงินนี้ก็คือได้วันศุกร์ที่29มีนาคม2567นี้หวังว่าทุกท่านจะได้เงินหากยังไม่ลงทะเบียนรับเงินสงเคราะห์บุตรตรงนี้ก็สามารถลงทะเบียนได้หลังวิดีโอนี้